ครับ
สวัสดีค่ะน้องพุทโธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ FC น้องพุทโธมาทำบุญเนาะครับน้องพุทโธเนาะ
ครับ
ครับผม นั่งสมาธิที่บ่ครับน้องพุทโธ
ครับ
นั่งสมาธิเป็นจังไดครับเห็นหยังแน่ครับ
ผมนั่งสมาธิแล้วผมก็เห็นผู้เฒ่าครับ
เห็นผู้เฒ่า
ครับ
ครับผม
ผู้เฒ่าหัวงอกใส่ชุดขาวย่างมาหาผมครับ
ผู้เฒ่าหัวงอกใส่ชุดขาวเลย
ครับ
ครับผม
ทีนี้เพิ่นก็ย่างมาถามผมครับ
ครับ
ว่ามานั่งสมาธิมึงเฮ็ดหยังครับ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทางครับ
เป็นเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
ครับผม
ทีนี้ เพิ่นก็ถามผมว่า ผมอะมานั่งสมาธิเอาบุญ ครับ
มานั่งสมาธิเอาบุญทำบุญเนาะ
ครับ
ครับผม จะได้อีกครับบัดนี้
ทีนี้ผมบอกว่ามานั่งสมาธิทำบุญมาหาตัวเลขครับ
มาหาตัวเลขบอกเพิ่นแนวนี้
ครับ
ครับผม
เพิ่นบอกว่ามาหาตัวเลขก็จะให้เลขครับ
จะให้เลขเลย
ครับ
ครับผมนี่ละท่านผู้ชมเนาะเป็นเด็กที่มีเส้นตัวหนึ่งครับ FC ไปเป็นแนวทางดีๆเพิ่นบอกอยู่บ่ล่ะครับน้องพุทโธ
บอกอยู่ครับ
ครับผม
เพิ่นบอกเลข2ตัว56ครับ
เลขสองตัว56
ครับ
เป็นตัวเลข56เด้อครับ FC เลขสองตัวเนาะครับเนาะ ก็มีชาวบ้านล่ะครับมา ทำบุญมาขอโชคขอลาภครับก็ มีโชคมีลาภขวดน้ำแดงเลี้ยงหลักทราบเลยครับ FC ผม น้องน้องพุทโธเนาะ
ครับ
ครับ เอา
เลข มีเลข3ตัวนำเลยครับ
เลขสามตัวก็มีอีกบ่ครับนี่
ครับ
โอ้สามตัวเด็ดๆครับ FC สามตัวบนสองตัวล่างครับ เอาขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งเนาะครับเนาะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับฝนตกลิ้นครับเมื่อนี้ ฝนตกลิ้นนะครับเนาะสามตัวใจเย็นๆครับ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆไปสักก่อน จังได้อีกครับน้องพุทโธ เห็นผู้เดียวบ่ผู้เฒ่า
ครับ
เป็นมาคนเดียวใส่ชุดขาวมาเลย
ครับ
ครับผม
เพิ่นมาคนเดียวใส่ชุดขาวมาครับ
ครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับสามตัวตัวไหนครับ
470ครับ
ฮะ
470ครับ
470
ครับ
470เลขสองตัว56ครับ FC เนาะเอาให้ทีมงานจดไว้ครับให้ทีมงานจดใส่กระดาษไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งครับ FC งวดจังไดอีกครับบาทนี้
ก็มีแค่นี้แหละครับ
มีซ้ำนี่
ครับ
ครับผมนี่ล่ะเป็นผู้ที่มีเส้นน้องพุทโธนี่ เพิ่นนั่งสมาธิมาแต่น้อยๆพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับน้องพุทโธมีหยังอีกครับ
ขอบคุณค่ะ
มีหยังอีกอยู่บ่ครับ
บ่มีแล้วครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องพุทโธขอบ
ครับผมเนาะตัวเลข
นี่นะคะธรรมชมเลขของน้องพุทโธค่ะ 470แล้วก็56 470 56กระตัดหนาตัดล่างเลยเนาะค่ะขอให้มิโชคมิลาภกับน้องพุทโธประจำงวดวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2567ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกัสิล่าท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้จุกโชคมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชม
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดละครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30 ล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ